นี่ไงมีมินิเนี่ยร้านนี้น่าจะขอเข้าง่ายกว่ามินิมาร์ท
ไหนมินิมาร์ทข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้ามีมินิมาร์ทแบบเขาจะให้เข้าไหมก็ไม่รู้นะ
ใช่ปะมันถึงตรงนี้เหรอ ไม่กล้า ไปห้องน้ำไหม
อุ้ยอุ้ยกะทิดูดิ
ห้องน้ำไป
สวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยวใส่แว่นก่อน สวัสดีค่ะวันนี้กับกิจกรรม LONG RUN ของแก๊งไอติม Route Scenic จันทบุรีนะคะ route จริง ผู้นำโดยอวอหญิงค่ะ คุณ เพนซินี เนินลบ ใช่ไหมพูดถูกไหม
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ก็เอาโอนเงินไง
อ๋อ เออ ใช่ใช่
พี่ Nookpenguin นะคะของแก๊งไอติมเราเองนะคะ
ที่น้ำน่ะอยู่ข้างหน้านะ
ใช่
เจอไหม
ครูน้ำพี่ปลาอยู่ด้วยกันหมดเลย
อะไร
ไกลมากประมาณเกือบ2 โล
เออ
หนูปั่นมาเหนื่อยมาก แล้ววันนี้นะคะเราทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกันนะคะเขาให้จัดอันดับค่ะความสวยซึ่งเราสองคนเป็นคนสวยค่ะเขาเลยต้องมาอยู่ตรงนี้
สวยที่สุด
ใช่เพราะมีกันอยู่สองคน
ปวดขี้ว่ะ
ปวดขี้ ไปเดี๋ยวหนูไปนี่ไงมิลลี่แน่เลยเดี๋ยวลองไปถามเขา ตอนนี้นะคะพี่สาวของเรานะคะ ปวดท้อง เดี๋ยวเราจะไป ขอเข้าห้องน้ำกันนะคะเราจะมาดูภารกิจขอเข้าห้องน้ำครั้งนี้เหมือนมันยังไม่เปิดอ่ะพี่นุ๊ก มันยังไม่เปิดอ่ะ
มีไหม
มันยังไม่เปิดแต่ว่าเราลองขอเขาไหม
ไม่มีเปล่า
เนี่ยลองขอเขาไหม
มีห้องน้ำไหมคะ ขอเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
พอดีปวดท้อง พี่เข้าใจดีมากเลยขอบคุณมากนะคะ
มาทางนี้เอามานี่
อ๋อ
เอ๊ะที่ห้องน้ำไปก็ดูสิ
รอพี่นุ๊กเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานเล่นเลย ขอบคุณคนที่ให้จักรยานเรามาปั่นนะคะ เพื่อนของพ่อสามีไม่รู้เป็นใคร แต่เราจะพูดเยอะร้องเพลงดีกว่า ร้องเพลงอะไรดีนะ ร้องเพลง อ๋อรู้ละ กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉัน ร้องไม่ได้ละ เปลี่ยน เอาเป็นมันถ่ายอยู่หรือเปล่าวะ เอาเป็นเพลง บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าช่างตรึงตรา ไม่ได้จะสิ่งเสียงเสียแสงมายา ปากต่อปากก็ว่า อะไรไม่รู้เราไม่เป็น มีได้มุสาวาทาที่หลั่นวาจาว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจ เพียงพริบตาที่กลั่นออกมาเจ้าอยู่แห่งใด และฉันได้เขียนเอาไว้ โอ้ยเหนื่อยไม่ร้องละ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะคะ ออกไปยังคะ
เอาไปแล้วไปส่งเคอรี่มา
ได้อยู่เนาะ
ไปส่งเคอรี่ ไปส่งพัสดุ
ของวัสดุ
ไม่เขินพี่เขาเลยนะ
เอาหิวไหมหิวข้าวไหม
จริงๆหิวมาก หิวก่อนวิ่ง
เป็นไงบรรยากาศวันนี้
อ๋อจริงๆบรรยากาศดีเนาะ
ใจใจ
บรรยากาศดีเนาะ ใจฟ
ฟูใจฟูเนาะ
ู ใจฟู
ฟิน
จริง
ฟินแปลว่าอะไร
ร้านนี้ใจดีมากเลยนะ
ร้านนี้ใจดีขอบคุณขอบคุณจริงๆจริงๆขอบคุณมากๆ
ขอบคุณจริงๆขอบคุณ ไปหมดแล้ว โอ้ย สบายตัว
แล้วก็เดี๋ยวใส่เพลง <coughs> I wanna toxic toxic
ใจฟูใจฟู
toxic toxic <laughs> I wanna stop.
แวะ